การปีนแนวพุ่มไม้ เดี๋ยวมันตามมาเต็มเลย
ไปมันตามมาเลย
นี่ไงนี่ไงมีน้ำเลี้ยงเนี่ยสองอัน
ไหนไหนไหนโอเค
นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ตรงนี้มีห้องเหยียบ
อ่ะไหนต่อ
ป่ะมันจะขึ้นเอ้ยข้างบนมีเซน
เออเซน
เซน เซน ป่ะเฮ้ยเราสำรวจบนต้นไม้ไหมเมย์มันภารกิจให้เราสำรวจต้นไม้อะ
นั่นไงมันเป็นรูปอะไรนะข้างบนเหรอใช่ปะเกี่ยวไหมไม่ใช่มั้ง
น่าจะนั่นอะไรกล่องนมเหรอ
กล่องนม
ไม่มีสายไฟมามี
แล้ววันนี้วันนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรอ่ะ
ต้องไปทางไหนอ่ะ
แล้วฝั่งหนูก็มีไซแอนนาปีเห็นปะ
เออว่ะไปไปไป ต้องเดินดี
ติง
ๆไหนอ่ะโอ้โหปลายสุดกิ่งนี่แหละ ใช่ไหมเอ๊ะไม่ใช่นี่ไปทางไหนวะน่ะ
ไปทางนู้นเหรอ ทางนี้ทางนี้หรือเปล่า
เนี่ยเอ๊ะตรงนี้ตรงได้เหรอ มีรูปเบอร์ลินด้วย นี่จุ้มอ่ะ
ตกลงไปแล้ว
บาย
เอาพี่ไปต่อไม่ได้
นั่นแหละเลย
พี่ต้องไปทางนี้ นี่ทางนี้
โอเค เสียงอะไรอ่ะ แมงมุมเหรอข้างล่างมีแมงมุมไหม
โอ้ my god กลัว
จะตกลงไปเชียวนะ
โอเค
ถ้าตกลงไปไม่ตายแล้วก็โดนแมงมุมกินแน่นอน
ได้เลยพี่ไปทางนี้
อ้า
อย่าบอกนะว่า
ตกไปแล้ว
อย่าบอก อย่าบอกนะว่า
แต่ว่าเขายังอยู่ที่เห็ดอ่ะมีมีเห็ดรองรับที่พื้นอยู่อ่ะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็ไม่ตาย
เอ้ย ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่แบบนี้
ใช่ พี่เราไปทางไหนต่อดีเนี่ยโอ้มีงงไปหมดแล้วนะ
เขากำลังกลับไปหาหมีให้ได้อยู่
ได้พี่ตามมานะ นี่มีเจอสาหร่ายเย็นละโอ้โหเป็นไซแอนที่อยู่นะได้อยู่ได้น่ากลัวมากปีเอ้ย
<laughs>
มีได้มาแล้วค่ะ
เย่แต่แอนบ้า
โอเคเหรอ
ยังยังยังเกือบเกือบเกือบไปเลย
เราย่อยังไงอะปี
ย่อได้เหรอ่ะอ๋อ control มี
โทนโอเค ไม่ไม่ดีกว่า
นี่ไปทางไหนอ่ะเขาอยู่ทางนี้เขาอยู่ข้างล่าง
ปีอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนู้นเหรอโอเคมีไปหาปีก็ได้
เขารูด zipline ได้ด้วยไหม
เฮ้ยไปด้วยไปหาไปหา
แต่มันไม่อยู่นำเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ เขาอยู่ข้างหลังมีอ่ะ
ไม่อยู่ตรงเนี้ย
เขาเห็นหมุมนี้อยู่ตรงนั้นอ้าว
นี่ไงอยู่นี่
แล้ว อ้าวทำไมเขาเห็น ampmypluto อยู่นู่น
มันเป็นเหมือนเหมือนภารกิจเหรอหรืออะไรสักอย่างวะที่กดอะไป
อ้าวเหรอมีโหนสลิง
แอป
เย้ แล้วเขาเลยไซกันมา
กด
กลับไปเก็บไซแอนก่อน เอ้ยมีลงงี้เลยเหรอ มีโคตรกล้าหาญ
ไหนอะพี่อยู่ไหนพี่ไปหาพี่
นี่อยู่ข้างหน้าเห็นไหม
แก
ไปทางไหนดี
ข้างหน้ามีไซแอนอีกค่ะพี่โน่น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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่าไซแอนมันได้ด้วยกันอยู่แล้วถูกไหมวิจัยด้วยกัน
ใช่ต้องต้องไปกิ่งล่างอะเม
โอเคได้เลยค่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บพี่นำไป
โอเคโอเค อุ้ยว่าเสียวว่าเสียว
เพราะว่า
อืมมันกลัวน้ำมีเขาก็กลัวเหมือนกัน
กลัวมากกลัวมากนะกลัวมาก
เออ แล้วทางไหนต่อนะทางนี้เหรอ
พี่ไม่ไข่แมงมุมอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิมันคงไม่ทำอะไรเราหรอกมั้ง
เราอย่าไปเพิ่งไปทำอะไรมันเลยแล้วกันนะเพราะเราไม่แข็งแกร่งอ่ะ
โอเค ปุ๊บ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 เอ้ยมีประตูไหม
โอเคโอเคโอเค เข้าเลยเข้าเลย
ข้างในมีลูกแมงมุมมิ โอ้ย
โอ้
ตายตาย
ตายแล้ว
ตายแล้วเย
ตายแล้วตายแล้วตาย้แล้ว
แล้วก็ตายแล้วเหมือนกันมิ
จริงเหรอปีปีฮิวตัวเองแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีไม่มีเอาไปเอาไป
ตั้งจุดเกิดตรงนี้เลยตายจะได้เกิดตรงนี้ไง
โอเค ปีเอาไป
ว้าวขอบคุณครับ
ตั้งจุดเกิดเลยใช่ไหม
เขาตั้งไว้เลยอะ
โอเค โอเค
เขาจำได้บทนี้ยาวยาวนานมากใช่ไหม
อันนี้มันเก็บของได้ไหมอะปี
ไม่จะเก็บเหรอ่ะ
ไม่ในกล่องเนี้ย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 คืออะไร
เอาไปดิตัวดีกว่าไหม ไม่เอาไม่ได้อะกองหยิบของเฉยๆ
อ๋อ
มันเขียนว่าว่างเปล่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยปีนี่ไงมีของกิน
โอ้
มีช็อกโกแลตโต้คนละอัน
ขออันนึงขออันนึง
อ่ะเราก็ต้องไปไหนต่ออ้าวเต็ไปไม่ได้แล้วนี่
จากนั้นเหมือนไป save checkpoint เฉยไหม
อืม เอาเลยเอาเลยยายแมงมุมยายแมงมุม
ต้องไปทางไหนอ่ะ บนนี้มันดูชันจังเลยอะไปได้ปะเนี่ย
ไปได้นี่ไง
ยังไปไม่ได้แล้วป่ะ
เราติดต้นไม้งั้นต้องไปทางนี้หรือเปล่าปี
น่าจะใช่
เฮ้ยตอนนี้มันดู
มีอะไรไหมอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรมันดูชันมากด้วย
เดี๋ยวลองมาดูข้างล่างใหม่ดิ
กิ่งเล็กๆนี่ปะเอากิ่งเล็กๆนี้ไปไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ยนี่ไงข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ อ๋อนั่นห้องที่เรามานี่หว่า
ใช
<laughs>
่
แล้วเก่งนะอ๋อนี่
ต้น
<coughs> โอ้ยโทษค่ะ
ป่า
สำลักน้ำลาย เก่งนักมีสลิง ไปแล้ว
เอ๊ ไปด้วย
มาเยอะมาเลย ข้างหน้าเลยข้างหน้าดีอะไรไม่รู้ โอ้ยจานร่อน มันมีไอ้นี่ด้วย อะไรอ่ะ
นี่ขึ้นทางไหนอ่ะ
อ่ะ
อืมโอเค
นั่นแหละ ก็ลงมาเลย <coughs>
เอ้ยโอ้โห โอ้ยมันพังหมดเลย
คือมันปาราวิ กินน้ำแป๊บหนึ่ง
โอเค แล้วมีไปเก็บไว้ที่กันแล้วกันไซแอนแป๊บนึงตรงนี้ บอกว่ามีจะไม่ตุยนะ
นี่เก่งอยู่แล้ว
โอเค มีแค่หวัง
เฮ้ยหมูมีนั่นรูรูรังบอสมี
เฮ้ยยังไม่ไปยังไม่ไป
ให้มันออกมาเลย
ตรงนี้อ๋อตรงที่มีไฟเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเค
เฮ้ยมันออกมานี่หมูมีช็อกแน่ๆเลย
ก็ช็อปสิคะ
นี่ไงไปทางนี้ได้ ไปไม่ตามเขามา ก็พามีมีผจญภัยไง
ได้เลย
ตุ๊บตับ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 เอ้ยนั่นมันเซอร์เซน
เอาไหมเอาอยู่แล้ว
อันนี้เขาลงไปเอาเอง
ได้เลยอันนี้เราก็ต้องขี่ไปต่อใช่ไหม
มีมีที่ขี่ใช่ไหมยังไม่ดูเลย
ใช่มีมีขี่ไปเลยนะมีตามมานะ
นั่นเลย
ปีมียานมีห้องแลบปี
ไปด้วย
มีมุมด้วยมีมุมด้วย
จากการมุมจากการมุง
โอเคได้แล้วหนึ่งตัว
แวบไปอ้าว มีกล่องกล่องมีอะไร เออแป๊บนึงขอเก็บของก่อนอ๋อ
ปีมุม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 
กดยังไงเออเก็บหมดแล้ว
กดเปิดของยังไงอะปี
เออมันเปิดไปแล้วอะเปิดแล้วเปิดไม่ได้แล้วมั้ง
อ๋อ
<laughs>
ปีนี่อาวุธไม่ใช่อาวุธ
จิ้มมั่วเลย เอ๊ะออกมาได้ด้วย
ก็
มีทางไหนไปได้บ้างอ่ะ น่าจะต้องไปทางนี้หรือเปล่า
ไปทางไหน
ไม่รู้เหมือนกันคำมั่ว
As
เออ
มีข้างล่างนู้นมีไซแอนอะปีเห็นไหม
ข้างล่างมีไซแอนเหรอ อ๋อเออมันมีห้องแลบอีกนี่ เดี๋ยวมันต้องหาทางไปเดี๋ยวมีนะ อันนี้มาทางนี้ จากตรงนี้ไปไหนได้บ้าง มันต้องมีทางไปต่อสิ
ตรงนู้นก็มีห้องแลบปะปีฝั่งนู้นก็มีห้องแลบปี
รู้ต้อง
ฝั่งนู้นคือห้องแลบเลย
เออ
นะฝั่งที่มีติ๊กอะห้องแลบ
โอเค ก็ต้องไปทางนี้มั้ง
โอเคไป
เป็นไปได้ไหม
ได้ เนี่ยไปได้ไปได้ไปได้
เนี่ยแล้วก็ไต่เห็ด ปึ๊บ อ๋อโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวอ่ะมิ
เออว่าเจียวว่าเจียวอะ
อุ้ยหวาดเสียวมากตุ๊บ
เจียวมากเจียวมาก โอ้ my goodness
จะกิ่งเล็กทำไมเนี่ย
จริงว้าพี่
ไม่
พี่ขา พี่ขาพี่ขาทำยังไงดีคะพี่ กลัว
ตรงนั้นมีอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า
พี่อยู่บนใบไม้อะไปต่อไม่ได้แล้วด้วย
เขาจะลงไปหาเมมีเอง
มีมิสามารถลงไปตรงนี้ได้อะไอตรงที่มันเป็นโอ้ โอ้ยปิดไปเลยปิดไปเลย โอเคเราลงมาถือเลยดีกว่าปี
<laughs> ลงมาพื้นเลยสินะ
โอ้โหปี
ไม่เป็นไรค่ะไว้ไปใหม่
A few moments later.
เฮ้ยน้ำเลี้ยงก่อนได้ไหมโอเคแป๊บนึง
ได้เราต้องไปทางนั้นอยู่แหละใช่ไหม
เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหนะ ที่ข้างล่างมันมีอ๋อไม่ใช่ไม่เกี่ยวเดี๋ยวเราอีกแล้วข้างล่างมันมีอีกแล้วนะ
อืม เออ
ข้างล่างมันมีอีกแล้วนะตกมาตรงนี้แหละถ้าจำไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดนะ
จะลงไปดูใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยกลัวโอ้ยกลัวปีกลัว
กลัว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 
ปีกลัวพี่ตกอ่ะไปทางไหนอ่ะโอ้กลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่
กลัวมากกลัวมากกลัวมาก
ใช่วิตกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาสำรวจเพื่อเอง
ไม่เอาอ่ะโอ้
<laughs> เฮ้ย นี่ไงจะถึงแล้วมิ ไป มิ <laughs> ในวินาทีในวินาทีสุดท้ายก็ตกลงไปเลยนะ <laughs>
นี่ขึ้นตรงนี้ได้มั้งใช่ปะ
มามามาอ๋อมันมีทางอยู่ข้างล่างใช่ไหม ข้างหน้าต้องไปรับแน่เลยเขาเปิดประตูให้ละ
ใช่ใช่พี่เปิดยังเปิดยัง
มันขึ้นว่ะ เขาก็เปิดไปแล้วอะ
ขอลองดูก่อนนะว่าขึ้นได้เปล่า
เดี๋ยวครับ ได้ครับไปดู มันขึ้นมันเขียนว่าล็อกอยู่ไง ทำยังไงนี่ เขาสแกนมือไปแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงเปิดแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าแป๊บนึงเปิด เปิดแล้วแต่ยังขึ้นไม่ได้น่ะ
อ๋อ มีตรงไหนอ๋อมีอยู่ในรูนั้นใช่ไหม
ใช่
แบบแป๊บหนึ่งเขาจะหาทางไป
ได้แล้ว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 
เย้
อ้าว โอ้ มีติดแมงมุมด้วยเมื่อกี้อีอ้วนนี่แม่งจะฆ่าหมีปี
<laughs> อ้วนเหรอทางนี้เขาก็ติดยาแมงมุมเหมือนกันอ่ะ
มีมาแล้วค่ะมีมาแล้ว
โอเคเขาเข้ามาได้แล้ว มุมนี้มุมนี้มุมนี้น่าจะบานนี้
บ้านไหน
เอ้ยมันติดยาแมงมุมอ่ะไม่ใช่นี่นา คนละบานคนละบาน
ปีมีจอจะไอหุ่นยนต์ทำละ ปีหุ่นยนต์อ๋อ
เนี่ย มีอ้าว อ๋อก็ติดยาแมงมุม ก็สามารถขนยาไปทางนี้ได้ จะเอาเหรอ แป๊บนึงนะเมย์เขาปะทะอยู่
มีประทับหุ่นยนต์นี่มันจะฆ่าหมีเนี่ยอี ไอหอยรอดเนี่ยปีแย่ละ
เขาปะทะแมงมุมลายตัวนั้นอยู่ โอ้ย
มีกำลังดูหุ่นยนต์สู้กับแมงมุมอยู่ปี
มาแล้วอู้คุบคุบ มึงเมินกูเหรอ <laughs> นี่แน่ อืมเรียบร้อยหนึ่ง
เย่
เย่ เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
วู้ นี่กลับมาช่วยมุมนี้
เย่ดีจังเลยมาปีตัวอะไรอ่ะ
ไหน
ที่มันขึ้นคืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่รู้เลย
นู่นนู่นข้างหลังเหรอปีข้างหลังน่ะ
ข้างบนนี้อ่ะ
นั่นนั่นนั่น
หุ่นยนต์นี่นะ
ใช่ข้ามมันแล้ว
อ่ะมันอยู่ข้างนอกเหรออยู่ข้างใน อ๋ออยู่ข้างใน เรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้
ห้องนี้ห้องนี้มีอะไรไหมมี ห้องนี้มีสัตว์สัตว์นี่นะ
มียังไม่ได้ไปดูเลย
นั่นเลยครับดูให้ ทางนี้มีสลิงโหนไปด้วยมิ เราเดินสำรวจก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว ได้
มันต้องมีอะไรแน่ๆไป
ซื้อเข้ามาก่อนใช่ไหม
ใช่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 
มีไม่มีอาหารหรือมีอาหารกินไหมเนี่ย
เขามีเขาเก็บมามีเอาไหม
ต้นเบอร์รี่กินได้ไหม
นี่มีเอาอันนี้ไป
ไม่ได้นี่นะ
นี่ด้วย เขามีเยอะเลย
วิขอบคุณเอาขวานพี่เอาขวานมาให้มีเหรอ
อ่ะ เอ้ยไม่ใช่อันนั้นอันนี้กดผิดกดผิด นี่นี่เออขวานทิ้งไปไม่ใช้ละ
โอเค
เขามีขวานสองแล้ว
ไป
ไป วันนี้เชื่อไปไหน
อุ้ยของเต็มเลย
เฮ้ย คลังเสบียง
อุ้ยไม้ อุ้ยยายใหม่ดีกว่ายายใหม่ยายใหม่
เก็บไปให้หมดเลย ไม่รู้แหละเอาหมดน้ำนงน้ำเลี้ยงอะไรเอาหมด
น้ำเลี้ยงเอาน้ำเลี้ยงเอา
งับงับ เอองับโอเค เฮ้ยยาแห้งก็เอา เออต้องไปแล้วเหรอ
ไปทางนี้กับไปทางนู้นมีจะไปทางไหนก่อน
ไปทางนี้กัน
โอเคไป
ไป โว้ยไปไหนอะ
เอาไป
เออทางนั้นไม่รูลงขึ้นไปได้ป่ะเมย์ลองเดี๋ยวเว้ย อ๋อได้นี่นะ ได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ามันมีให้กด E นี่แต่มันไม่ไปใช่ไหม
ใช่มันไม่ไปมันเป็นเครื่อง
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั้นทำไงดีอะ เราลองกระโดดลงข้างล่างนี่ไหมมันมีหุ่นยนต์อยู่นั่นน่ะ
ได้ปีโดดไปก่อนอะ
จุ๊บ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 
ถึงไหมถึงไหม
ถึงข้างบนอยู่
เอ้าปี
เอ้า
ไม่เออ
ไม่นะโมพี่
โอ้โหเอาแค่ตรงนั้นเหรอมีน่าจะเดินขึ้นได้มั้ง
เออโอเคแล้วเขาจะลงไปยังไงแบบนี้ <laughs>
อ๋อ
เขาลงมาแล้ว โอ้ย
ปีมีต้องไปเข้าตู้หลักใหม่เหมือนเดิมอะฝั่งนู้นเลยอะ
ได้ เขาเก็บรหัสเหรอวะ
นี่เลยรหัสอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทีหนึ่งเก้า
อ๋อเขาต้องลงด้วยอยู่ดีมิ
เหรอลงไปไหน
อุ้ยฟันกำน้ำนม
นี่ไงมีอยู่นี่
อ๋อเอมีมีมายังไงเดีย มันมีฟันน้ำนมด้วยนะมี
อืม เหรอ
ใช่ในตรงเนี้ยอยู่ในรูเนี่ย
นี่มีฟันทองด้วยน่ะ
เอ้า ทำไงดีอ่ะไม่มีที่ทุบด้วยอะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าอันนี้มันแตกอยู่แล้วอ่ะมี
อ๋อแล้วพี่เก็บเลยสิ
เขาเก็บแล้วอะแต่ว่าแล้วหมูมีได้ด้วยไหม
ได้ด้วยกัน
เอาได้ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ได้ด้วยกันแหละมีว่า
อ๋อโอเค
โอเคเดี๋ยวมีไปหาปี ให้มีไปหาปีปะหรือว่าไง
เขาต้องลงรูเลย ได้นะมาด้วยกันก็ได้ลองดู
นี่ไง
เนี่ยมีอ่ะอ้าวมีปล่อยทำไมเรื่องมันมันชนเหรอ
ไปมันมันติดใช่มันติด
อ๋อมันติดเหรอ
อืม
ยังมีต้อง ต้องมายังไง มีต้องกระโดด กระโดดจึ๊บใหม่ได้ไหมกระโดดแล้วเชื่อมใหม่มีว่าไหวไหม
น่าจะไหว
ได้เลย เออนี่ มีได้ไหมยัง
เก็บไปแล้วไม่เก็บเออหายไปแล้วเก็บไม่ได้โอ๊ยวิ่งเกือบหล่น
มันหายไปแล้ว อ๋อ น่าน่าต้องลงอยู่ดีป่ะ
ลงไปก็คือทางลงแล้วนะใช่ปะ
นี่ไงลงมาแล้วก็ไปเข้าทางโน้นมี
ไหนมีลงเลยนะ
อ่ะลงมา
ปึ๊บโอ้
เอาไงเข้าทางนั้น
ก็เข้าทางที่มีเข้าเมื่อกี้เลยทางนั้น
โอเคก็แปลว่าทางนี้มามาแค่เก็บรหัสเฉยๆเขาเก็บมาแล้ว
โอเค
แล้วน่าต้องไปทางอื่นอีกแน่เลย
โอเค
จุบจับจุบจับจุบจับ
Hydration is the key to performance.
ช้อนทองยังเอาไม่ได้อะนี่ไม่มาดูข้างบน
ที่มันมีทางนึงที่มันเป็นอ๋อต้องไปทางที่บีไปอ่ะที่มันติด ใยแมงมุมอ่ะใช่ไหม
เขาก็จะไปลงข้างบนนี้มีมาดูกัน
อ่ะ
เมื่อกี้ตอนโหดมายาวๆมันมีรูให้ลงด้วยนะ เหมือนเราต้องปล่อยก่อนป่ะ
อืม อืมใช่ใช่ใช่ นี่จะกดลงยังไงดีวะเนี่ย
เข้ามาแล้วจ้วม ห้องแลบแนวพุ่มไม้ เราต้องไปหารหัสผ่านก่อนวะ
ห้าพันหนึ่ง
ค่อยมากดไอ้คอมพิวเตอร์นี่
ปีหนึ่งเก้าไง
มันยังไม่พอมียังไม่สมบูรณ์
อ๋อ
เขาเจออันหนึ่งละ
อ่ะห้าแปด
ยังไม่สมบูรณ์มี มันมีอีกอันหนึ่งคือตรงนั้นแหละ ข้างบนมีไม่อยู่ไหนนะมีเข้ามาอย่าง
เออมีอยู่เนี่ย
อ๋อ ตรงไหนอ่ะบอกว่าบนต้นไม้ เข้ามาตรงสลิงแล้วมี
เราให้มิมิลงไหน
มีดู เฮ้ย
วิเขาเทมีปีไม่โดดลงไปนี้ได้ปะเนี่ย
ได้ได้แล้วก็เดินมา
โอเค เออมีจะไปโหดทำไมให้น่ากลัวเนี่ยชีวิตมีมัน
อืม จริง
กากเกินอยู่
<laughs> เฮ้ได้รหัสแล้ว
เฮ้ยปีที่พันยาเก็บเลยเก็บเลยที่พันยานี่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 เอามีเหรอ
เขามี หนุ่มเบียร์ไม่มี
โอเค ก็มีก็ปีไม่มี <laughs> มีก็เลยให้ปีดีกว่า
อ๋อนี่ตรงนี้ นี่นี่นี่ ทุบเลยแมงมุม โอ้ยตีเขาทำไมนี่
มีทำแบบนั้นกับปีปีจริงๆหรอคะ
จริงโจ้ค่ะ
อ๋อนี่กลับมาทางเดิมแล้วนี่ปี
เอ้ย นี่นี่นี่ โอ้ยบอกไม่ทัน โอ้ยโอ้ยทุบเลย
อ๋อแต่เราก็ยังอีกประตูหนึ่งตรงนี้เรายังไปไม่ได้ดีปะ
นี่ไงเราต้องมาใส่ โค้ดที่คอม
อืม
อยู่ไหนวะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ยา เขามั่วไงเม
<laughs> ขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ดีนะไม่ตาย ไม่ตกลงไปอีกอะ
โอ้ยไม่เตือนเขาเลยว่าเขามาผิดทาง
มีก็งงว่ามีพลังดีทำไมแต่มีไม่รู้แกคอมหมุนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คอมอยู่ไหนวะเม
ทำเป็นยังไงอะ มียังไม่ได้เห็นเลยอะ
หนูไม่ไม่ได้มาทางนั้นสินะ
ใช่
หนูไปทาง นี่ไง น่าจะห้องนี้หรือเปล่า ไปทางนี้ นี่ คำนี้แหละ แต่ได้ผ่าน
เฮ้ย
อ้าวไม่ถูกต้องเลย แต่ว่ายังได้ไม่ครบเหรอ ต้องไปหารหัสผ่านอีกอ่ะดิ
หรอ
ยังมีรหัสผ่านตรงไหนอีกเหรอวะ จะมีสลิงไปไหน
มีสลิงที่ไปไซแอนตรงนี้ด้วยปี
เฮ้ยไปเลย
แต่ว่าติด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 ลูกนั้นป้าของวาแล้วเชีย <laughs> ปีข้ามมันดีลูกนั้นอะ โอเค
เออมีไป แล้วเขาจะ หาทางกลับไปแลน
เก่งมากอะมีนะมีรอนะนี่ไงพี่จะแล้ว
มีเก็บเลยเฮ้ยได้ครบแล้วใช่ไหม
โอเคใช่พี่ไปใส่เลย
เออ ต้องหาทางกลับไปก่อนมิ ขึ้นไปได้ป่าวะฮึบเอ้ยได้ด้วยวะได้ไงวะ <laughs>
พี่เก่งมาก
นี่ใส่ได้แล้วเย้เปิดแล้วมิ
แล้วมีต้องไปทางไงอะ
มีมีมีทางไหนไปต่อไหมมิ
มีทางนี้ไปต่อได้นี่ไงมีกำลังมาละ
โอ้ยก็เก็บเทปเลย
มาแล้วมาแล้ว
เย่
มีเรามีปั๊บนึง
นั่นสิเราต้องเดี๋ยวเราสำรวจที่นี่กันไหมมันมีประตูที่เราไปไม่ได้อะไหม
ใช่ฉีใช่ฉี แล้ว
ไม่รู้ว่าตัวไหนเปิดไหม ประตูข้างล่างก็ดูแหละ
ประตูอันนั้นก็เปิดแล้วประตูข้างล่างที่เคยติดหุ่นยนต์อะมีทุบพังละมีเข้ามาได้ละ
เอาเหรอ
อือฮึ
ไหนไปทางไหนได้บ้างอะ มาทางมันเยอะจังอันนี้ก็ปิดอยู่เลยอะ มันติดใหญ่ไปมุมมันเม
ใช่มันต้องเข้าอีกจากอีกฝั่งหนึ่งอะเป๊ะ
โอเค
เราต้องมองหาดีๆ อีกฝั่งหนึ่งถึงจะทุบได้
ได้เลย เฮ้ย นี่เข้าได้ไหม อ๋อนี่ไง
ไหน
ไม่มีอะไรห้องนี้ห้องนี้มาแล้ว
อืม
ห้องนี้มันเป็นห้องที่เราโหนมาไงแล้วก็เข้ารูมา
อืม
แปลว่าไม่มีอะไรแล้วอะเดี๋
ใช่หมดแล้ว
ยวเราภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหมที่นี่มันต้องทำอะไรต่ออะมันมีบอกไหม
กลับไปหาเบิร์กแอลหรือเปล่ากดแชทปะ
ใครคือเบิร์กเอลอ่ะอ๋อไอ้ต้น <laughs> ในต้นนั้นใช่ไหม
ตรงใช่
ต้นโอ๊ก
ใช่
ได้งั้นก็ไป เบิร์ก ทุบเลยอ๋อ
เออ
<laughs> ทุบทุบเผื่อจะทำงานไวขึ้น
ปี
<laughs> โอเค
ไปค่ะ
ไปสู้แมงมุมกัน
เลยเหรอ
อะไรมีใครดู อือ เอ๋หนึ่งที โอ้ยมันกระโดดเลยเหรอ นี่บอกได้บอกได้
ปีบอกไป
โอ้ยคุณ บอกไม่ไหว มีบอกแตกก้า
ปีบีก็จะตายปีบีก็
<laughs> มีไม่ไหวสินะ
เออแค่นี้ยังไม่ได้เลยค่ะปีปีมันฆ่ามีแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ตาย โอเคไปพักผ่อนดีกว่า
ได้เลยค่ะขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกท่านบ๊ายบาย
บ๊ายบาย